คำเตือนเนื้อเรื่องที่ผมทำนั้นเป็นเรื่องที่ผมแต่งขึ้นเองแบบมั่วๆและบ้าบอนะครับ ถ้าผมแต่งไม่ตามเนื้อเรื่องของในเรื่องอนิเมะจริงๆก็ขออภัยนะครับ ขอให้ดูอย่างบ้าคลั่งนะครับก็วันนี้เป็นวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงเข้ามา อุ้ยหรอ โอ้ทำอะไรฉันไม่ได้ก็ ตายซะไอ้ไททันจู่โจมเฮือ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 เด่น เออเอาหายหายเลยเออ เออน้อยแน่ตายซะเออนี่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  นี่ตายซะ ตายซะ ฉันต้องใช้พลังนี้แล้วล่ะฟังไว้ มันแกจะเจอพลัง ระดับน้ำแข็งของฉันแต่ก่อนอื่นแกออกไปไกลๆก่อนได้ไหม ไม่ได้เว้ย เรื่องแกวะนี่ เออนี่ นี่ฉันได้ใช้พลังน้ำแข็ง สร้าง น้ำแข็งมาที่หมัดฉันกลายเป็นหมัดน้ำแข็ง แต่ก่อนอื่น ได้แต่ล้มไม่ได้วัดเตอร์ เกไปแล้ว เฮ้ย ไททันเกาะตายนะ โอ้โหน่าแหก เออ โอ้โห เออ เป็นไงเป็นไง โดนหมัดน้ำแข็งทีถึงกับแน่นิ่งเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีกโดนอีกตายละ ชู เป็นไงเป็นไงฉันนี่ปิวเลยเป็นไงล่ะฮะ สู้ไม่ไหวใช่ไหมเออแล้วจะขยับไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงเป็นไง อืออืออือเป็นไงแน่นิ่งไปเลยดิ เดี๋ยวโดน นี่พลังแข็งนี่เอาหอกนี่นี่สร้างเป็นเหล็กน้ำแข็ง อืดเป็นไงโดนแทงไปดิเจ็บเจ็บใช่ไหม เจ็บใช่ไหม ถามว่าเจ็บไหม ตายตาย ตายไป ตาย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  อือ ตายซะเออไททันเกาะตายซะโอ้ เออโอ้โอ้ดูท่าพลังน้ำแข็งแกหมดแล้วนะ เออเออตายแล้วเออตายมันจะสอบตายซะไอ้โง่เออเออ เออ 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 เอานี่กินมันคือหอกสายฟ้าอะไรสายฟ้า โอ้โห โอ้ย อ๋อ เอาเฮ้ย ยา ตอนนี้เกาะแกแตกแล้วแกตายซะ ไอ้ไททันเปราะชื่อไททันเกาะไว้ไฟเอ้ย ฉันไม่ได้ชื่อไททันเปาะโอ้ปากนี่แน่โอ้โดนอะไรวะเนี่ย อืมอืม อีไอ้ไททันเปาะวันนี้เป็นวันตายของแกเกาะแกแตกแล้วใช่ไหมโอ้ไม่นะ โอ้โอ้มันฟื้นเกาะแล้วว่าทำไงดี นี่เอาฟ้าสีกุ้งเลย อืม นี่ไม่ต้องห่วงฉันมี ใส่อืออ่า อ่าเกาะฉันแตกหมดเลย ไททันเกาะตายตายอ่ะเอือ เอือ หายไปไหนวะอ๋อทีนี้ เอือ เออ เออแน่นิ่งไปเด้ ฉันอยู่นิ่งบ้างได้ไหมนะ แกออกจากร่างไททันแกเลยสินะ ตายซะเย้ย แกตายซะตายตาย แกทำให้ฉันดูแย่นี่ตายซะ นี่ตายตายตาย แกตายซะนี่สไลด์ดอนเออเป็นไงสไลเดอร์ปุ๊บนี่ตายซะ ไอ้ไรเนอะนี่ฆ่าแม่งเลยไอ้หน้าฮี เยอะ กระเด็นไกลร้อยเมตรเออ เออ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  โอ้ย โอ้ โอ้อะไรกันล่ะนี่ เออ เออแต่รู้สึกเหมือนมีอะไรมารอบตัวเราเอออะไรเนี่ยทำไมมันมีผลึกน้ำแข็งรอบตัวเรา